ดูดูดู Music ดูดูดู Music
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะครับวันนี้หลาย ๆ คนบอกอุ๊ยเตรียมจะไปฉลองคริสต์มาสกันแล้วนะครับเทศกาลส่งความสุขเริ่มต้นแล้วฮะหลายคนก็เตรียมปาร์ตี้กันนะครับติดตามชมรายการกันก่อนนะกับรายการดูดูดูมิวสิกนะครับกับบอลลี่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งนะฮะจนถึงบ่ายโมง45 15 นาทีแห่งความสุขของคุณ ติดตามชมกันได้ที่นี่ทาง PSI 66 ช่องบันเทิงเกินร้อยนะครับอ่ะช่วงนี้ฮะมีมิวสิกวิดีโอเพลงเพราะเพลงใหม่มาฝากคุณผู้ชมได้ติดตามกัน วันนี้ครับเป็นคิวของศิลปินคนนี้ครับฮายชุติมาโอ้โห หลังจากที่ปล่อยเพลงสนุกๆนะครับเทลงเทเลยนี่นะครับเป็นเพลงที่ออกแนว dance หน่อยให้เราได้คึกคักให้ได้โยกสเต็ปกันไปละนะครับเพลงนี้ก็โด่งดังไปละล่าสุดครับเธอปล่อยเพลงนี้นะฮะเป็นเพลงเศร้าชื่อเพลงโอ้โหชื่อเพลงน่าสนใจทีเดียวครับรัก แปลว่าไม่รัก รักที่แปลว่าไม่รักนี่ชื่อเพลงของเธอนะครับเราก็ยังงงๆอยู่เลยคือเป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกนะฮะของคู่รักคู่หนึ่งที่พอวันเวลาผ่านพ้นไปไอ้ปากเนี่ยมันบอกว่ารักแต่ไอ้การกระทำนี่สิฮะคุณผู้ชมมันกลับสวนทางกันนะครับก็เลยแบบถามคู่รักว่าเฮ้ยรู้สึกแปลกๆบ้างหรือเปล่าที่พูดคำว่ารักออกมาแบบหน้าตาเฉยเลยทั้งที่ความรู้สึกตรงนี้มันหมดไปแล้วโอ้โห ฟังเนื้อหาแล้วเนี่ยอยากฟังเลยฮะ MV เพลงนี้ว่าจะถ่ายทอดออกมาได้อย่างไรบ้างนะครับเป็นเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกนะครับของผู้หญิงคนหนึ่งว่าอย่างนั้นเลยออกมาจากใจจริงๆเลยแล้วเนื้อหาบทเพลงนี้ก็เข้มข้นมากเลยพูดแบบนี้แล้วอยากชม MV แล้วใช่ไหมครับจากฮายชุติมารักที่แปลว่าไม่รักไปชมกันครับ
ดูดูดู Music ดูดูดู Music ทำอะไรอยู่กำลังช็อป อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้โทร 095-663-3547
อ้าย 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 อ้ายอ้าย อ่ะท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงกำลังช็อปนะครับแล้วก็เช่นเคยครับอยู่กับผมครับบีเจปอภาคภูมิบูรณถาวรครับรับหน้าที่พาท่านผู้ชมครับมาช็อปสินค้ากันทั่วประเทศครับท่านผู้ชมครับเคยสงสัยตัวเองไหมว่าอยากจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วปรากฏว่ามันไม่มีแรงคุณต้องมีตัวช่วยครับวันนี้ผมมีตัวช่วยสำหรับคุณผู้ชายครับที่สำคัญเป็นธรรมชาติ 100% ไม่มีสารเคมีไม่ต้องกลัวอันตรายกับร่างกายนะครับดังนั้นใครสนใจนะครับอยากจะได้ผลิตภัณฑ์วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์แนะนำครับซุปเปอร์ BB Max ครับไม่ดีจริงไม่แน่จริงไม่ปลอดภัยจริงนะครับทางรายการไม่เอามาออกรายการอย่างแน่นอนนะครับย้ำท่านผู้ชมวันนี้ครับใครที่สนใจนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษอยากมีอาวุธคู่กายของเด็ดเคล็ดลับคุณต้องมีอาวุธลับกับซุปเปอร์ BB Max และวันนี้ครับเรามาพร้อมกับชุดสุภาพสตรีเพิ่มเติมกันด้วยเอาเป็นว่าผู้ชายมีอาวุธลับผู้หญิงก็ต้องมีอาวุธลับครับเอาชุดสำหรับคุณผู้ชายก่อนครับซุปเปอร์ BB Max ครับราคา 1,250 บาทนี่คือชุดเล็กของเรานะครับคุณได้30แคปซูลกระปุกเล็กและแถมฟรีครับน้ำหอมฟรีโมน1ขวดที่สำคัญครับเอาภาพลับพี่ลูกตาล ไป stroke ได้ stroke ก็คือที่นี้คือวิ่งนะ วิ่ง stroke อย่าคิดลึกนะ 1,250 บาทผมพูด stroke ปุ๊บตากล้องต้องหันไปดูโอ้มันน่า stroke จริงๆเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> เซตมาครับเซต2,200 บาทเซตใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเซตนี้เอากระปุกใหญ่60แคปซูลนะครับถ้าใครมีเงินเยอะขึ้นมาหน่อยคุณเอากระปุกนี้ไปแล้วแถมฟรีครับกระปุกเล็ก10แคปซูล1กระปุก BB Max สำหรับสุภาพสตรีหุ่นดี ทรวดทรงดี เขาบอกว่า มันเต่งตึงมันชี้มันทุมถันมากเลยผู้ชายเห็นผู้ชายโอ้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 ยขอชิมได้ไหมเลยแหละ <laughs> อ้าวแถม BB Max ครับเอาไปฝากสุภาพสตรีด้วยร้องโอยกันทั้งคืนอย่างแน่นอนแล้วก็เพิ่มน้ำหอมฟีโรโมนให้อีก1ขวดที่สำคัญครับเอาภาพลับพี่ลูกตาล stroke อีกรอบหนึ่งตรงนี้แล้วกัน <laughs> ถัดมาครับมาเซตใหญ่ครับ 3,800 บาทครับได้ซุปเปอร์ BB Max ครับกระปุกใหญ่60แคปซูล2กระปุกเป็น120แคปซูลนะไม่พอครับคุณได้กระปุกเล็กไปอีก10แคปซูล2กระปุกเป็น20แคปซูลนะครับที่สำคัญครับมีน้ำหอมฟีโรโมน2ขวดภาพลับพี่ลูกตาลอีก2ภาพภาพเดียวก็เหนื่อยแล้วอะแล้วก็ให้ฟรี ซุปเปอร์ BB Max สำหรับสุภาพสตรีย้ำแบบนี้ครับว่าซุปเปอร์ BB Max สำหรับสุภาพสตรีนั้น ถ้าผู้หญิงได้รับประทานไอ้ที่มันไม่ค่อยตั้งมันก็จะเป็นชูเขาเรียกว่ามันถันน่ะ บอกได้แค่นี้แหละสวดทรงองค์เอวบอกไปเลยว่าโอ้โหมันเป็นนาฬิกาทรายอ่ะแล้วก็มันก็จะชำโบะอยู่ตลอดเวลา ลองรับประทานดูเซตนี้ 3,800 บาทสุขกายทั้งผู้ชายและสุขใจทั้งผู้หญิงครับหรือถ้าคุณบอกว่าลองแล้วติดใจอยากจะดูแลสุภาพสตรีโดยเฉพาะดูแลรูปร่างคุณดูแลหุ่นเอวคุณให้มันสมเป็นผู้หญิงครับซุปเปอร์ BB Max Lady 7 กล่องครับราคา 1,100 บาทรับรองว่าครบ 7 กล่องนี้คุณหุ่นดีขึ้น 100% เต็มอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เซตใหญ่ครับ15 กล่อง นะครับก็สามารถสอบถามได้ในราคาพิเศษครับ 1,900 บาทกับ Super BB Max Lady สวยจากภายในสู่ภายนอกและแถมฟรีครับน้ำหอมนะครับสำหรับสุภาพสตรี1ขวดเพิ่มฟีโรโมนในร่างกายเอาไปเลยนี่คืออีกหนึ่งรายการดีๆของเรานะครับดังนั้นใครสนใจครับ 063-193-1955 และอีกหนึ่งหมายเลขครับ 095-663-3547 และอย่าลืมครับสแกน QR Code ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับถ้าคุณได้มีโอกาสดูช่วงนี้อยู่รับรองว่าอ้อยอ้อยอ้อยทั้งคืนอย่างแน่นอนนะครับขออนุญาตไปลองก่อนนะครับโอ้ยพี่ลูกตาลพี่ลูกตาลครับ
ทำอะไรอยู่ กำลังช็อป อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้โทร 095-663-3547 Music Music.
โอ้โห คุณผู้ชมทั้งความสุขนะฮะมันเวลามันสั้นเหลือเกินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมต้องฝากรายการด้วยดูดูดูมิวสิกนะครับคุณผู้ชมติดตามสาระความบันเทิง เรื่องราวแปลกๆ หรือว่าเรื่องราวสุขภาพเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลตัวเอง มีครบในรายการของเรา รอติดตามชมกันนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วฮะบอลลี่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
Music. Music.